คุณเคยไหม ปวดหัวนิดหน่อย เจ็บคอหน่อยๆ จะไปหาหมอก็เกรงใจ ไปโรงพยาบาลก็คนเยอะ แต่จะซื้อยากินเองก็ไม่มั่นใจ ตอนนี้สิทธิ์บัตรทอง 30 บาทรักษาทุกที่ เขามีทางเลือกใหม่แล้วนะ เขากำหนดด้วยนะ ใช้ได้เดือนละกี่ครั้ง สปสช. หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ประกาศชัดตั้งแต่ 1 กันยายน 2568 เป็นต้นไป ประชาชนสิทธิ์บัตรทอง สามารถไปรักษาเจ็บป่วยเล็กน้อย เช่น ไข้หวัด ปวดหัว ท้องเสีย ที่ร้านยา คลินิกพยาบาล คลินิกเวชกรรม รวมถึงหาหมอออนไลน์ได้ ไม่เกิน 2 ครั้งต่อเดือนเท่านั้น ทำไมถึงจำกัดล่ะ ก็เพราะอยากให้บริการทางเลือกนี้ได้มาตรฐานและเพียงพอ ไม่ให้ใช้เกินความจำเป็น และถ้าเกิดว่าถ้ารักษา 2 ครั้งแล้วยังไม่ดีขึ้น ก็ต้องไปที่สถานพยาบาลประจำตัวที่ลงทะเบียนไว้ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขารับบริการได้ไม่จำกัดครั้ง แถมฟรีเหมือนเดิมอีกด้วย ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าเดือนนี้เนี่ยคุณไปหายาที่ร้านยาหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปหาที่คลินิกเวชกรรมอีกหนึ่งครั้ง เท่านี้สิทธิ์ 2 ครั้งต่อเดือนของคุณก็หมดเรียบร้อย ถ้าอาการคุณยังไม่ดีขึ้น ก็ต้องกลับไปที่โรงพยาบาลประจำตัวนะ เรียกได้ว่ารักษา 2 ครั้งแรกเนี่ยคือแบบสะดวกสบาย แต่ครั้งที่ 3 ต้องไปแบบจริงจังแล้วนะ บริการเจ็บป่วยเล็กน้อยที่เข้ารับได้มีทั้งหมด 32 ถึง 42 อาการ เช่น ไข้หวัด ปวดหัว เจ็บคอ ท้องเสีย เป็นต้น ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่รักษาเบื้องต้นได้ แต่ถ้าอาการหนักขึ้น อย่างเช่น ล้างแผล ทำแผล หรือว่าอื่นๆ ที่ซับซ้อน ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ปกตินะ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง อย่าลืม บัตรประชาชนคือสิ่งสำคัญที่สุดเวลารับบริการ ต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรนี้ ถ้าโดนขโมยหรือว่ารั่วไหล คนอื่นเอาไปใช้สิทธิ์แทนได้เลยนะ และคุณเนี่ยก็จะเสียสิทธิ์ไปฟรีๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยรักษาบัตรให้ดีนะ เหมือนรักษาเงินในกระเป๋านั่นแหละ เอาเป็นว่าตั้งแต่ 1 กันยายนเนี่ย คุณสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาเจ็บป่วยเล็กน้อย ได้ที่ร้านยาคลินิก แล้วก็ออนไลน์ได้เลยนะ ใช้ได้ 2 ครั้งต่อเดือนเพื่อความสะดวก แต่ถ้าคุณไม่หาย ต้องรีบไปหาหมอที่โรงพยาบาลประจำตัว สั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจแล้วนะ